ต่อไปฎีกาที่สี่นะครับเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพศสองห้าสามสี่ตามมาตราเจ็ดวรรคสองแล้วก็มาตราแปดอนุหกครับ มาตราเจ็ดวรรคสองนะเรามาดูวรรคหนึ่งกันก่อนมาตราเจ็ดเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะได้แก่เครื่องหมายการค้าอันมีลักษณะที่ทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้านั้นทราบและเข้าใจได้ว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้านั้นแตกต่างไปจากสินค้าอื่นอันนี้ keyword นะครับส่วนวรรคสองเครื่องหมายการค้าที่มีหรือประกอบด้วยลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นสาระสำคัญดังต่อไปนี้ให้ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะในลักษณะบ่งเฉพาะครับก็จะมีหลายอนุมาตราด้วยกันตรงนี้ลองไปดูในตัวบทเอานะครับส่วนมาตราแปดครับ เครื่องหมายการค้าที่มีหรือประกอบด้วยลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ห้ามมิให้รับจดทะเบียน อนุหกครับธงชาติหรือเครื่องหมายประจำชาติของรัฐต่างประเทศธงหรือเครื่องหมายขององค์การระหว่างประเทศตราประจำประมุขของรัฐต่างประเทศเครื่องหมายราชการและเครื่องหมายควบคุมและรับรองคุณภาพสินค้าของรัฐต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศหรือชื่อและชื่อย่อของรัฐต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากผู้ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ของรัฐต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศนั้น สรุปใจความสำคัญก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในส่วนของธงชาตินะครับหรือว่าเครื่องหมายที่เกี่ยวกับประเทศรวมทั้งชื่อนะครับชื่อของประเทศต่างๆด้วยนะครับเรามาดูฎีกาในเรื่องนี้กันนะโจทก์นำสืบว่าโจทก์ประดิษฐ์คำว่าสิงคโปร์แอร์สะกดอย่างนี้นะครับสิงคโปร์แอร์ขึ้นใหม่โดยนำคำว่าสิงคโปร์กับคำว่าแอร์ มาเรียงต่อกันเกิดเป็นคำใหม่ครับและไม่มีคำแปลหรือความหมายตามพจนานุกรมแม้คำที่โจทก์นำมาเรียงต่อจะเป็นภาษาโรมันขึ้นใหม่และเรียงอักษรติดต่อกันไปแต่โจทก์และประชาชนทั่วไปก็เรียกขานว่าสิงคโปร์แอร์ซึ่งเป็นคำเรียกขานของคำเดิมที่นำมาเรียงต่อกันนั่นเองคำว่าสิงคโปร์ตามพจนานุกรมและความเข้าใจของคนทั่วไปหมายถึงประเทศสิงคโปร์และคำว่าแอร์แปลว่าอากาศจึงไม่อาจถือได้ว่าคำว่าสิงคโปร์แอร์ไม่มีคำแปลดังที่โจทก์กล่าวอ้างได้เมื่อเครื่องหมายบริการคำว่าสิงคโปร์แอร์ของโจทก์นำมาใช้กับบริการในจำพวกสามสิบเก้ารายการบริการการขนส่งทางอากาศการขนส่งผู้โดยสารการขนส่งสินค้าย่อมเป็นคำที่เล็งถึงลักษณะของการบริการโดยตรงจึงไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพศสองห้าสามสี่มาตราเจ็ดวรรคสองครับมาตราเจ็ดวรรคสองนะครับเขาก็บัญญัติไว้ว่าเครื่องหมายการค้าที่มีหรือประกอบด้วยลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดอันเป็นสาระสำคัญดังต่อไปนี้ให้ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะครับสรุปว่าเครื่องหมายการค้าสิงคโปร์แอร์เนี่ยมันไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะครับตามมาตราเจ็ดวรรคสองคำว่าสิงคโปร์แปลว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งเป็นชื่อของรัฐต่างประเทศ ถือได้ว่าเครื่องหมายบริการคำว่าสิงคโปร์แอร์ของโจทก์มีชื่อของรัฐต่างประเทศอยู่ด้วยที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเมื่อไม่ปรากฏว่าโจทก์ได้รับอนุญาตจากผู้ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ของประเทศสิงคโปร์ให้นำคำว่าสิงคโปร์มาใช้เป็นชื่อทางการค้าคำขอของโจทก์จึงต้องห้ามครับมิให้รับจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพศสองห้าสามสี่ตามมาตราแปดอนุหกครับสรุปก็คือต้องห้ามมิให้รับจดทะเบียนนั่นเองครับ